สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาแรกกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนประโยค นักเรียนได้ใบงานที่คุณครูแจกแล้วใช่ไหมคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ใบงานไปนะคะ ก็ให้นักเรียนเรียนไปพร้อมกับคุณครู โดยให้นักเรียนจดลงในสมุดแทนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนประโยค การเขียนประโยคนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนหรือทำแบบฝึกหัดกันนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่าการเขียนประโยคเนี่ยคืออะไรนะคะ การเขียนประโยคเป็นการเขียนสื่อความ โดยการนำคำที่มีความหมายตั้งแต่2คำขึ้นไปมาเรียงต่อกันทำให้รู้ได้ว่าใครกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นเอง ซึ่งการเขียนประโยคเนี่ยก็มีอยู่2แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1การเขียนประโยคจาก คำที่กำหนดให้ การเขียนประโยคจากคำที่กำหนดให้เนี่ยเราจะต้องนำคำที่กำหนดให้ไปเขียนเป็นประโยคให้สอดคล้องกับความหมาย และแบบที่2ก็คือการเขียนประโยคจากภาพนั่นเอง การเขียนประโยคจากภาพเนี่ยเราก็จะต้องเขียนให้สอดคล้องกับรูปภาพ เป็นยังไงนั้นเราลองไปทำด้วยกันเลยนะคะ ดูตัวอย่างกัน นี่แบบฝึกที่1ใครที่มีใบงานนะคะ หน้าแรกจะเป็นแบบฝึกที่1เหมือนของคุณครูเลย ก่อนที่เราจะทำใบงานทุกครั้งเนี่ย เวลาเราจะทำเราจะต้องดูคำชี้แจงใบงานด้วย ว่าเขาบอกว่ายังไงคำชี้แจงให้นักเรียนจับคู่พยัญชนะ บนดอกไม้กับใบไม้แล้วนำไปแต่งประโยค พยัญชนะ มีแล้วบนดอกไม้อันนี้ดอกไม้อันนี้ใบไม้ ค่ะคำแรกที่เราจะมาทำด้วยกันก็คือคำว่า อ้าวพยัญชนะบนดอกไม้เราเลือกขอไข่ และพยัญชนะบนใบไม้เราเลือกมอม้า อ้าวแล้วขอไข่กับมอม้ารวมกันอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า ขอโอมอขม นั่นเองอ้าวแล้วสระโอล่ะ ครูบอกว่าขอโอมอขมแล้วสระโอหายไปไหน มีใครยังจำได้ไหมเอ่ยตอนป.1 เราเรียนไปแล้วนี่คือสระโอ สระโอ ถ้ามีตัวสะกด สระโอจะหายไปใช่ไหมคะ ก็เลยเหลือแค่ขอไข่กับมอม้าอ่านว่า ขม ขอโอมอ ขม นำไปแต่งประโยคกัน ตัวอย่างคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนด้วย คำแรกขม ก็แต่งเป็นฉันกินยาขมนั่นเอง ทีนี้เราลองมาทำตัวต่อไป เอาตัวไหนดีเอ่ย อย่างแรกเราต้องเลือกบนดอกไม้ก่อน เอาตัวไหนดีคะ ลอลิงละกัน บนดอกไม้เสร็จก็มาเลือกบนใบไม้ เอาตัวไหนดีเอ่ย งองู แล้วลอลิงกับงองู อ่านว่าอะไร ลอโอ งอ ลง อ่านว่าลงนะคะ แล้วเราจะแต่งประโยคเป็นยังไงดีนะ คุณครูจะแต่งว่า ฉันเดินลงบันได คุณครูจะแต่งว่าฉันเดินลงบันได แต่นักเรียนจะแต่งว่าอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาคำเหมือนครู ไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นอะไรอีก ผอผึ้งละกัน ผอผึ้งกับคำไหนอีกคะ เอาเหลือนอหนู แต่ผอกับนอหนู เอามาผสมกันแล้วมันไม่มีความหมาย เราก็ต้องเอาคำอื่น เราสามารถใช้พยัญชนะบนใบไม้หรือดอกไม้ซ้ำได้ งั้นผอผึ้งกับอะไรดีเอ่ย กับมอม้าละกันนะคะ ผอผึ้งกับมอม้าอ่านว่าอะไรนะ ใครอ่านได้บ้าง อ่านพร้อมๆกับครูเลยนะ ผอโอมอ ผมนั่นเอง ผม เอ แล้วจะแต่งเป็นประโยคอะไรดีล่ะ คุณครูจะแต่งว่า พ่อฉันผมสีน้ำตาล พ่อฉันผมสีน้ำตาล ส่วนนักเรียนจะแต่งว่าอะไร แล้วแต่นักเรียนเลย ให้ใช้จินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนคุณครูก็ได้ ต่อไปอะไรอีกดีนะ ครบหรือยังบรรทัดเรา ยังไม่ครบเลย เอาอีกดีกว่า เอาคำว่าอะไรดี วิพยัญชนะบนดอกไม้หมดแล้ว เราสามารถเอาซ้ำได้นะคะ ต่อไปเอาตัวไหนดีนะ ขอไข่ละกัน เอาขอไข่กับนอหนู ขอไข่กับนอหนูรวมกัน สะกดว่ายังไงนะ ขอ โอ นอ ขน แล้วเราจะแต่งเป็นประโยคอะไรดีล่ะ ขนเหรอ ฉันช่วยแม่ขนของฉันช่วยแม่ขนของก็ได้ ทีนี้ครบบรรทัดหรือยังคะ1 2 3 4ยังไม่ครบบรรทัดเลย บรรทัดเรามีอีก4เพราะตัวอย่างแรกเขามีให้เราแล้ว เหลืออีกหนึ่งคำ อีกหนึ่งบรรทัดเอาอะไรดีเอ่ย ผอ กับงองูดีกว่า ผอผึ้งกับงองู อ่านว่าผอโองอ ผง ผง คุณครูจะแต่งว่าอะไรดีนะ ถ้านักเรียนจะแต่งว่าอะไรคะ คิดไม่ออกเลย ผงเหรอ คุณคิดออกแล้ว ขี้ผงเข้าตาฉัน เรียบร้อย ขี้ผงเข้าตาฉัน เสร็จแล้ว นักเรียน พอนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้รับใบงานไป ก็ให้เขียนตามคุณครูได้เลย หรือแต่งประโยคนำคำที่อยู่ในดอกไม้พยัญชนะที่อยู่ในดอกไม้กับใบไม้มาผสมเองแล้วจดลงในสมุด อย่าลืมถ่ายรูป ส่งผลงานนักเรียนมาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองด้วยนะคะ และในขณะที่นักเรียนกำลังดูวิดีโอนี้กำลังเรียนออนไลน์อยู่ ก็อย่าลืมส่งรูปตอนขณะนักเรียนเรียนมาให้คุณครูด้วย ตั้งใจเรียนกันทุกคนเลย อย่าลืมทำให้สวยๆ แล้วมารับรางวัลกันตอนเปิดเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย